เดี๋ยวตาไปเอาให้ตาไปเอาให้รอ
อุ้ยน้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
อยู่กับยาย รออยู่กับยาย
มาลงมา ลงมา กับยายก่อนโอ้ยโอ้
น้ำ
ไข่ไข่เหรอลูกไข่
ชม น้
น้ำไข่เออ
ำเปรี้ยวน้ำแม่
น้ำเพน้ำแม่
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวน้ำน้ำเผ็ดเปรี้ยวน้ำหนู
เปรี้ยวน้ำเหรอคะ น้องเพชรน้ำเพชรน้ำไปไหนลูก
ไม่เปรี้ยวน้
ไหนคะ
ำ เราโดนทานจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลยขนมันทุชี
โอ้ วันทุที
มาแย่จริงค่ะ
จ๋า
บอลลูกนะหัวใจนะ
โอ้ หอบ จ๋า จ๋าอะไรล่ะลูก
แล้วนี่
ไหนไหน
แล้ว
เซอรี่สตรอเบอรี่
ดารา
เอาให้น้องด้วยไหมเอามากี่ลูกเอามาให้น้องด้วยเอาให้น้องลูกอ่ะ
ดาดา
จ๋าจ๋าจ๋า
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเหรอคะ
เปรี้ยวจ้ะ
เปรี้ยวจ้า
เว ลานอนแล้วนะ
เปรี้ยวจ้า
จะเที่ยงแล้ว
เปรี้ยวจ้าอุ้ยสั่งลูกเลยเหรอ กินให้หมดนะคะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มใส่
ยิ้ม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 พอเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มพลอยเลยยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 พลอยเลยเมื่อวานนี่ป้าพูดมาสิเหรอโอ้ยกูวิน มึงเอาแดงไหนกูเงิดมึงแทบพะนะ <laughs> เราวินหัวนี่
แม่แกน
เนี่ย จ๋า
พี่จูนหน่อยพี่จูน
พี่จูนเหรอ
พี่จูน
เออเรียกไปหาที่ไหนเรียกหาในนี้ดิพี่จูนพี่จูนอยู่ไหน พี่จูนจ๋า มาหาน้องเพชรน้องพลอยหน่อย พี่จูนไปไหนอ่ะ
พี่จูนนอนหลับ
ใครบ้างใครบ้าง มีใครบ้างมีใครบ้างพี่จูนพี่มะนาว
พี่จูนนอนไหน
พี่จูนแล้วพี่อะไรพี่ฝ้าย
พี่อะไร
พี่ดูไหนพี่ชายนอนหลับ
ฝ้าย
อ่ะพี่เวฟ
พี่เวฟนอนหลับ
แล้วพี่มดอุ้ยไม่ใช่ลุงมด
น้องมด
ลุงมดอยู่ไหนอะลูก
น้องกับบ้าน
นอนหลับเหรอ
นอนหลับ
อยู่ห้องไหน โอ้ในห้องโน้นเหรอ แล้วใครอีกลูกใครอีก
แม่นอน
แม่นอนแม่นอนอยู่ในห้องเหรอคะ แม่นอนอยู่ในห้อง
พี่จูนนี่ไงพี่จูน
พี่จูนจ๋า โอ้ยไอดอลพี่จูนเนี่ยพี่จูนเป็นไอดอลเพชรพลอยนั่นน่ะคือเวลาเต้นน่ะเต้น ชนชนเตี้ยชนเตี้ยชนเตี้ยชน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 เตี้ยชนอย่างเงี้ยคือพี่จูนเต้นอย่างนี้เหรอคะหนูก็เลยเต้นตามพี่จูนอย่างนี้เหรอคะ
อก
แล้วเพลงอะไรอีกนะ
ชา
สู้
มันเดินไม่ตรงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
แล้วก็เพลงตาเล่ร้องเหรอ แล้วตาเล่ร้องเพลงไอ้นั่นให้ฟังหน่อยสิ สวยพี่สิ
แต่ยังเพลงช่วยอีไม่คอนใช่ไหม
โอเค
อ่ะโอเค
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอา
ไม่ต้องแล้ว
หมดแก้ว
หมดแล้วเหรอ นี่ไงขอบคุณค่ะโอ้เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเอาทิ้งขยะทิ้งขยะตรงนี้ ทิ้งขยะตรงนี้ค่ะ ค่ะ ขยะตรงนี้นะคะโอ้อร่อยไหมคะโอ้ <laughs> ถึงผมใหญ่
จะได้นอน
จะได้นอนเหรอไหนจะได้นอนอยู่ไหนนอนเหรอ ฮะ จะได้นอนอยู่นู่น จะได้นอนนั่นเป็นไงเต้นนะ เอาไปแล้วไปแล้วไปหาตาเล่หมดเลยไปหาตาเล่หมดทุกคนเลยโอ้ย อยากนั่ง
โอ้ยอีกไม่ต้องเหยียบแล้ว
ใครอยากนั่ง
โอ้ย หัวตายเลยโอ้ย
ตาตายแล้วตาตายแล้วตาย
หัวตาย
ตายสองลุมหนึ่งตาย
เพชรเพชร ไอ้ทิศยานะเอาปล่อยกระทืบเลย
เหยียบหัวล้านเขาเหยียบหัวล้านเขาสิว่าก็เหยียบหัวล้านตาเล่โอ้ย
มันจะไปไหน
ยายลูก
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวพ่อดูแล้ว
โอ้ดึงรถดึงรถเหรอ โอ้ย มาหน่อยเอ้ย
ดู
ไหนดูอะไรลูกตึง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 โอ้น้องเพชรเต้นดูน้องเพชรเต้นตึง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 โอ้โหยายอ้วนเนาะ โอ้เพชรเพชรทำไมทำยังไงล่ะลูกโอ้เจ็บช่วง
ทำไมทำไม
ยายเจ็บช่วงเลย
ขอโทษตาต้องไม่ตั้งใจหรอก
อ๋อขอโทษจ้าไม่ได้ตั้งใจหรอกโอ้ค่ะไม่เป็นไรค่ะยายให้อภัยค่ะ
หนูไม่ตั้งใจ
แปรงฟันค่ะแปรงมาแล้วแปรงมาแล้ว
ไปไหม
แปรงแล้วค่ะ
ยังเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ยังเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ยังเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แม่
ขอโทษค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะตั้งใจตั้งใจยายแตนตั้งใจเลยฮะ อะไร อะไรอะ อุ้ยกล้องยาย กล้องยาย พี่พลอยคุยกับยายก่อนลูกสวัสดีค่ะ น้องพลอยเองค่ะน้องพลอยปุริสายเองค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เอา เด็กหญิงสุรินทา หนูชื่อเด็กหญิงสุรินทาเนื่องวัชฉาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรินทาเนื่องวัชฉาค่ะโอ้ยเหม็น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 เอาเหม็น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 
มือเจ้า มือแดงเอาไปก่อน
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็ทิ้งไปที่ลูก หมดแล้วทิ้งไปเนี่ย ทิ้งไปเลย โอ้โห เกียกกิ้งเลย กิ้งหมด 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 เกียกอยู่นี่แหละ อ่ะ ไปเลย โอ้ย มึงทรงผมข่อยลด น่ารักฉลาดเกินวัย เด็กน้อยพวกเนี้ย ถ้าคุณจะแบบ จะดึงเขาไปเลยหรือว่าอะไร เขาจะร้องไห้ โดยไม่มีสาเหตุ เพราะว่าคุณเอาฉันไปทำไม โดยไม่รู้ว่าคุณจะเอาฉันไปไหน แต่ว่าถ้าคุณอธิบาย สมมติว่าไปงั้นไปนี้ เราต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ โอเค เขาโอเค แต่ไปไม่มีร้องไห้ เด็กน้อยพวกเนี้ยเขาฉลาด โอ้ เจ็บไหม เจ็บไหมคะ เฮ้ย ได้ย่างผ่านอันนี้ก็เอาเนาะ
อุ้ย เอาไว้ ไว้ไหม เฮ้ย คือว่าหัวผมหางกำลังแต่ไว้
มา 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 เอาตรงนี้ออกให้หน่อยนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย เอ็นมันเข้านี่ เอาแล้ว เอ็นมันเข้านี่ นี่เงาแขนนี่ นี่งูหูอยู่นี่เงาแขนนี่ ตวดมาใส่หัวใจพี่ มาหักหัวใจ
ไม่อยู่ ไม่
อย่าโดดลงมานะลูก ขาหักนะ ขาหักนะคะ นั่น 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 ยายบอกว่าอย่าโดดน้องเพชร มันเจ็บ
ตาขอโทษ
ตาขอโทษเนี่ย ขอโทษตา ไม่ใช่ตาขอโทษ
จ้า ขอโทษ
ขอโทษค่ะ